อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับแฟนเพจแล้วก็ศิษยาสานุศิษย์ผู้มีความเคารพศรัทธาในวัดสว่างอารมณ์ในหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับท่านอาจารย์ปืนกับทีมงานจะพากันมาสักยันต์ในวันนั้นนะครับอยากจะรู้ว่าในวันนั้นเนี่ยมีอาจารย์ท่านใดบ้างและก็จะมาสักยันต์รูปแบบใดบ้างนะครับอาจารย์ปืนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ก็นะครับในวันที่ 14 เป็นต้นไปก็จะมีพิธีการสักยันต์นะครับนำโดยท่านอาจารย์เอนะครับศิษย์หลวงปู่แป๊ะนะครับแล้วก็อาจารย์ติ๊กกกตาลนะครับแล้วก็อาจารย์อีกหลายท่านนะครับร่วมกันมาทำพิธีการสักเสกเลขยันต์เป็นยันต์ด้านมหาเสน่ห์ สาริกา ยันมหารวยต่างๆนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลนะครับ
เราทำ2 วันใช่ไหมครับ
2 วันครับเพราะว่า
วันที่14
วันที่ 14 นั่นคือเบิกฤกษ์นะครับแล้วก็จะมีอีก1วันก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์จะเป็นการสักยันต์ตั้งแต่เช้าจนไปถึงนะครับการเข้าพิธีสวดพันยักษ์ใหญ่ครับเสริมบารมี
อย่างที่ท่านอาจารย์ปืนได้บอกเอาไว้นะครับ2 วันนะครับสักยันต์ปีนี้นะเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่วัดสว่างอารมณ์มากันได้สำหรับท่านที่ชื่นชอบลายสักนะครับ มีอักขระคาถายันรูปแบบต่างๆที่อาจารย์บอกนะครับวันที่14 1 วันแล้วก็ต่อเนื่องด้วยวันที่17 กุมภาพันธ์อีก1 วันนะครับอย่าลืมอย่าพลาดได้พบกับท่านอาจารย์ปืนอย่างแน่นอนแล้วก็ได้พบกับอาจารย์เออาจารย์ติ๊กนะครับแล้วก็คณาจารย์ที่เก่งๆสักยันต์สวยๆนะมีลายยันต์ที่ยอดเยี่ยมงดงามมาพบกันได้ใน2 วันนี้ครับสวัสดีครับ
ก็มาพานยักษ์
อ๋อนึกว่าแค่นี้ เราก็นึกว่า